ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่แม่ของวิวริเวอร์พาร์คเนาะทุกคนเป็นร้านเปิดใหม่เลย
นี่เมนูเด็ดมาแล้วค่ะ
ปลาราดพริก
โอ้โหโตใหญ่แหง
โดยที่นี่จะเป็นอ่าคาเฟ่แม่ของวิวริเวอร์พาร์คเนาะจะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารพร้อม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับอายและพี่เอียอีกแล้วนะคะ กับรายการอายพาชิม ยิ้มพาเที่ยวค่ะ แต่วันนี้อยู่กับพี่เอียงนะคะ วันนี้พี่เอียงพาเที่ยวที่เวียงจันทน์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่
คาเฟ่
อ่าจะเป็นคาเฟ่อ่าที่เปิดใหม่เนาะ
อือฮึ
อยู่เมืองสีโคตะบองเนาะเป็นห้านคาเฟ่ชื่อห้านแม่ของวิวริเวอร์พาร์คเนาะทุกคนเป็นห้านเปิดใหม่เลย
ใช่
จะเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นห้านอาหารพร้อม
อือหือถ้ามาจากในเมืองเราผ่านบ้านอะไรนะ
จะผ่านเกาเลี้ยวผ่านสีไข่ลงมาอ่ะตัวนี้โดยห้านเพิ่นจะตั้งอยู่อ่าบ้านด่านคำฮอมสิบสามเนาะเลี้ยวเข้ามาประมาณประมาณห้าสิบเมตร
อืมอืมอืม
ทางเข้าจะติดกับปั๊มน้ำมันเลย
ใช่ไม่ไกลนะคะ
โดย แม่น
เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ในคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนทุกคนนะคะ เข้าไปดูด้านในกันว่าคาเฟ่ที่นี่จะเป็นยังไงบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปเลยกันเลยค่ะพี่ไป
แดดฮ้อนหลายทุกคน
ใช่ คือที่นั่งตรงนี้นะที่นั่งของร้านเนี่ยเขามีเยอะมากนะคะ เขาจะมีโซนในห้องแอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็โซนด้านล่าง ตรงนี้ที่อายกำลังเดินนี่ตรงนี้จะเป็นติดริมโขงเลย
แม่นแล้วแต่ว่าเต็มเบิดเลยทุกคนเขาก็เลยได้ขึ้นมานั่งอยู่ถึง
ใช่ใช่ มันจะเป็นแบบกระต๊อบแบบนั้นอะเห็นไหม จะมีกระต๊อบสีขาวๆนะคะ แต่ว่าเขามาก่อนเราเขาเลยนั่งก่อน เราไม่มีที่นั่ง ที่จริงอะมาแพลนว่าจะนั่งกระต๊อบด้านล่างนะคะ แต่ว่ามันเต็ม เราก็เลยได้ย้ายขึ้นมานั่งข้างบน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่นั่งด้านบนก็ถือว่าโอเคนะคะไปเดี๋ยวตามพี่เอียงไปกัน วันนี้เราก็นั่งโซนด้านบนนะคะ กลางๆหน่อย ใต้ร่มไม้ ก็จะเห็นวิวรอบๆร้านนะคะ แต่น่าเสียดายคือไม่ได้นั่งตรงที่ว่าเป็นซุ้มด้านล่าง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราได้เมนูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอาหารอะไรแบบอร่อยอร่อยบ้าง อันนี้เมนูข้าว สลัดกับซุปใช่ไหม
นี่แหละ
สปาเกตตี้ ผลไม้ ผัด ต้มนึ่ง
แกง
แกงเหรอ ต้ม
นี่ไงแกง <laughs>
โอ้ <laughs> แกง เออ นอกจากจะมีแบบเป็นโซนนั่ง outdoor แบบนี้ก็ยังมีเป็นห้อง วี ไอ พี ด้วย แล้วก็มียำนะคะ ตำทอด กาแฟเครื่องดื่ม สมูทตี้ แต่วันนี้เราจะกินอะไรดี เดี๋ยวนะ ที่เขาบอกว่าเมนูเด็ดที่สุดอะคือปลาราดพริกใช่ไหมคะ
อืม
อืม เราก็สั่งปลาราดพริกหนึ่ง แล้วก็เอาข้าวสวยอีกหนึ่งนะคะ
ปลาหมึกอิหยังก็
ปลาหมึกผัดผัดผงกะหรี่
อ่า
แล้วก็ต้มยำทะเลค่ะ กี่อย่างแล้วคะ
เครื่องดื่มเด้ประเภทเครื่องดื่ม
สี่อย่าง งั้นเอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าตุกใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำแข็ง ตอนนี้กับข้าวก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้ข้าวสวย ข้าวสวยบ้านเฮาเอิ้นข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ต้มย
ต้มยำ ต้มยำทะเลนะคะ เดี๋ยวจะมีอาหารอีกสองอย่างนะคะที่ยังไม่มา ที่นี่วิวดีมาก แต่ว่าเรามาตอนนี้ตอนบ่ายสอง แดดอย่างร้อน ร้อน ร้อน
ำแต่ว่าตอนนี้เริ่มบดแล้ว
<laughs> แดดร้อนมาก แต่ แต่ตอนมาถึงที่นี่แดดเปรี้ยงมากนะ แดดร้อนมาก สำหรับโซนที่นั่งที่ อันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
โดยที่นี่จะเป็นอ่าคาเฟ่แม่ของวิวริเวอร์พาร์คเนาะจะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารพร้อม
อ่าฮะ กึ่งกึ่ง
แม่นแหละ
ใช่ แล้วก็ที่นี่เขานะคะ ตั้งแต่ทางเข้ามาเขาจะมีโซนห้องแอร์หนึ่ง โซนด้านนอกที่เรานั่งอ่ะจะเป็น จะเป็น outdoor นะคะ ก็จะมีโซนตรงนี้ แล้วก็จะเป็นด้านล่างอีก เขาจะเป็นส่วนด้านล่างที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นกระต๊อบ อืม เป็นซุ้มกระต๊อบให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีร่มให้ และนอกจากจะมีเป็นพวกโซน outdoor แล้ว ยังมีเป็นโซนห้อง วี ไอ พี ด้านหน้าของเรานะคะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้องนะคะ ถ้าใครมา น่าจะได้จองก่อนนะไอว่า อันนี้เขา เขาคิดยังไงนะ
อ่าตอนนี้ถ้าเป็นห้อง วี ไอ พี
อือฮึ
หนึ่งหาสี่ชั่วโมงเขาเจ้าจะไล่อยู่แสนแปดสิบแต่ว่าอ่าหมดมื้อจะได้อยู่สองแสนสาว
โอ้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมาก็สามารถจองได้นะคะ วิวดีมากบอกเลย
โดยแล้วสำหรับห้องใหญ่จะมีอ่ะจะเป็นห้องห้องหยังก็เขาเอิ้นว่าห้อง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 กระจก
ห้องกระจก อืมเป็น
เนาะ
เป็นห้อง วี ไอ พี แต่ว่าเป็นห้องกระจก
แม่น
กระจกแบบใสอ้อมเลยนะคะ
สี่ชั่วโมงสองแสนกีบ
อืม
จะแพงขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะเห็นวิวเด้เห็นวิวน้ำของ
อือฮึ
ชัดเจนเลย
สำหรับที่นี่นะคะ เขาเปิดทุกวัน เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้า
แม่น
จนถึงสี่ทุ่ม ถ้าใครไม่อยากมาช่วงร้อนๆอย่างเงี้ย ตอนเย็นก็มาได้นะคะ ช่วงประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ย ไอ้ว่าแดดกำลังดี ไม่ร้อนมาก แต่ว่าเรามาตอนนี้ก็คือแดดร้อนร้อน <laughs> โอเค ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ มีต้มยำ มีข้าวสวย อันนี้จะเป็น อ่า ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้เด็ดสุดก็คือปลาราดพริกนะคะ เดี๋ยวรอชิมกัน นี่เมนูเด็ดมาแล้วค่ะ
ปลาราดพริก โอ้โตบักใหญ่ๆ
โอ้โห โตใหญ่แหง ถามว่ากินหมดไหม
มันเหลือ
<laughs> ไม่ค่อยหิวหรอก แต่ว่าน่า น่าจะหมดแหละ <laughs> ปลาราดพริก ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ พร้อมยัง
พร้อมลุยแล้วค่ะ
พร้อมลุยแล้วใช่ไหม อันนี้ก็พร้อมลุยเหมือนกัน เพราะว่าหิวข้าวตอนนี้บ่ายสองแล้ว เราพร้อมลุยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ห้ามน้ำลายไหลตามนะ <laughs> โอเค
เข้าก่อน มาตักข้าวให้
โน่ ข้าวใส่นี่ค่ะ
โอ้ย
<laughs> แหม พี่เอี้ยงหิวจนตาลายแล้วนะคะ เห็นถ้วยเป็นจานแล้วล่าสุด จะเอาถ้วยไปใส่ข้าวแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะนะ
เดี๋ยวอายบ่อิ่ม
อันนี้จะเป็นต้มยำ ต้มยำทะเล อู้ ต้มยำกุ้ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนว่ารสชาติอาหารที่นี่จะอร่อยหรือเปล่า พร้อมแล้วก็ลุยเลยนะคะทุกคน ไม่ได้อยากกินยั่วทุกคนสักเท่าไหร่นะ
หิวข้าวแห้ง
ใช่ อันนี้ชิมผัดผงกะหรี่ก่อนเลย
เป็นจั่งใด
อืม
รสชาติ
ถือว่าใช้ได้
โอเคเนาะ
อืม หิวหรือเปล่า
หิวแน่
เพราะว่าตอนขี่รถมาพี่เอี้ยงบ่นว่า เมารถ สาวเราเมารถ อาจจะยังแบบไม่ได้กินข้าวมาด้วยก็
ก็เลยแบบว่าปุ้นท้อง
ใช่ ปุน
เมา
ปุนท้อง ปุนท้องคือ
ปุ้นท้องคลื่นไส้เออ
เออ <laughs> ไม่บางคนอาจจะยังไม่รู้ไงใช่ไหม คนไทยบางคนเขาไม่รู้ไงว่าภาษาลาวแบบ ปุนท้องว่าซั่น อิหยังคือปุนท้อง ก็คือคลื่นไส้นั่นเอง ภาษาลาววันละคำ
แต่ว่ามื้อนี้ได้หลายคำเติบแล้วมื้อนี้
<laughs> ตอนนี้ก็คืออร่อยทุกอย่างอะ หิว บอกเลย หิว อันนี้เมนูเด็ดของร้านเลย
ปลาราดพริก
เดี๋ยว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  อื้อหือ อ้าว ตอนใหญ่แฮง
เป็นจั่งใดแซ่บสมคำล่ำลือบ่ปลาร้าพริก
อืม อร่อยจริง รสชาติโอเคเลย ถ้าหากใครเปิดดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนน้ำลายไหลตามนะคะ ต้องมาแล้วไหม คาเฟ่ร้านเนี้ย ร้านอาหารร้านเนี้ยต้องมาแล้ว
ต้องมาเด้อทุกคนต้องหาโอกาสมาแบบว่าวิววิวดีแฮงแบบว่ามุมถ่ายรูปก็หลายเซลฟีก็หลาย
อืม
แต่ว่าแนะนำให้แบบว่า แต่งแต่งตัวแต่งโทนให้เข้ากับอ่าบรรยากาศร้านเพิ่นเนาะจะเป็นแบบว่าโทนสีขาวเนาะ
ค่ะ
โดยเดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าหิวข้าวแฮง
<laughs>
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ
โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแฮงตอนนี้ <laughs>
เดี๋ยวเรามาดูเช็คบิลก่อนนะคะ นี่ค่าอาหารมาแล้ววันนี้
เท่าไหร่น้อ
วันนี้มีอะไรนะ น้ำเปล่า
น้ำตุกใหญ่น้ำก้อน
น้ำก้อน ปลาราดพริกหนึ่ง ข้าวสอง
บ่ข้าวอันเดียวนี่ข้าวอันเดียวแล้วก็
เออ <laughs> ต้มยำกุ้ง
<laughs> ต้มยำกุ้ง
<laughs> แล้วก็ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะ ทั้งหมดวันนี้ สองแสนเก้าสิบสี่พันกีบนะคะ นี่ใบเสร็จของเรา โอเค ค่าอาหารวันนี้นะคะ ถ้าเป็นเงินไทยเราคิดเรท ห้าศูนย์สอง อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ อาหารรสชาติอร่อย มีสแกนไหมคะ
เด้ๆๆอยู่นี่เด้
เนี่ย โอ้ อยู่ด้านใน สะดวกมาก ไม่มีเงินสดก็สามารถสแกนได้นะคะ นี่ โอเคค่ะ เรียบร้อย ต่อไปอาจจะไปเก็บภาพบรรยากาศภายในร้านให้ทุกคนได้ดูกันเนาะพี่เยี่ยง
โดย
วันนี้เป็นยังไงคะ
เมื่อยเมื่อยแต่ว่าก็มาเห็นวิวงามๆก็เซาเมื่อยเนาะหายเมื่อยแม่น
อืม อาหารอร่อยด้วย
<laughs> อาหารแซ่บแล้วก็ราคาราคาก็เป็นกันเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ราคาถือว่าโอเคนะคะ
แม่น
ไม่แพงมาก แต่ว่าที่นี่น่ะเขาจะเป็นแบบกึ่งกึ่งแบบเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารด้วย
นั่นล่ะ
ฟิลแบบดีมากเลยนะคะ อยู่ติดริมโขง อันนี้อยู่ที่บ้านเลยนะ
ตั้งอยู่บ้านด่านคำฮ่อมสิบสาม
ใช่
โดย
ถ้าใครอยากมาก็พิกัดตามด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ โอเค ถ้างั้นวันนี้ไอกับพี่ยังก็ขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อน เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศภาพภายในร้านให้ทุกคนได้ดูกัน อย่างงั้นวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใน อี พี หน้า แล้วรอดูว่า อี พี หน้าไอกับพี่เอียงจะพาทุกคนไปที่ไหนไปกินอะไรนะคะ ต้องรอติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคมาหนึ่งสองสามโอเคปะโอเคโอเคหนึ่งสองสามกล้องมันตามพี่มาตลอดเลย เราต้องตามพี่มาตลอดเลยโอเคค่อยเดินออกมาอีกนิดอีกนิดอีกนิดหนึ่งสองสามเดินมาหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสาม
เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศของแม่โขงริเวอร์ปาร์คคาเฟ่บรรยากาศคาเฟ่ริมแม่น้ำโขงของนครหลวงเวียงจันทน์หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังและชอบบรรยากาศที่นี่ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้อายกับพี่เอียงก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ